ท่านยาวายุ
โอ้ อรวตาเจินเย่
ท่านยาวายุพวกเราเดินทางไปแสวงบุญผ่านไปเชอฉือกำลังขอฝนแข่งกับจอมมารพรตฉะไหนเจ้าจึงไม่ช่วยข้าแต่กลับไปช่วยพวกมารเล่าท่านย่าฮะ
พูดท่านอย่าเพิ่งโกรธเลยข้าเพียงจะทำตามคำสั่งผู้ทำพิธีที่ถูกต้อง
อ้าวถ้าอย่างนั้นเจ้าจงตามคำสั่งของข้าจงเก็บวายุเข้าถุงเสีย
อุ้ย
เพราะถ้าท่านนอกเหนือคำสั่งข้าจะหมดโอกาสปล่อยลมอีกตลอดไป
ทราบแล้วตาเจินเย่
อีกอย่างหนึ่งคอยฟังคำสั่งข้าเพียงคนเดียวนะ
ฮะ อาตาเจินเย่
ฮะ
เงียบ
หมดลมซะแล้วพวกมีแรงแค่นี้หรือไงอะฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เรียกแม่ เรียกแม่
ศิษย์พี่ใหญ่มึงไปอยู่ที่ไหนนะรีบกลับมาเร็วเข้าที่นี่กำลังเข้าตาจนแล้ว
ใครเป็นเจ้าของแม่ก้อนนี้ออกมา
คารวะตะเสนเย
คารวะตาเซินเหย่
แม่เป็นของเราเอง
เมฆเป็นของเรา
พูดจะอย่างเดสมอลเล่หรือไงทำไมถึงไปฟังคำสั่งของพวกปีศาจกล้างัดข้อกับข้าหรือไง
ท่านจะเพิ่งโกรธเลย
ตาเซินเหย่มันเป็นกฎของสวรรค์เราทำตามคำสั่งเท่านั้น
คำสั่งของใครตอนนี้ข้ากำลังสู้เขาจะกลับช่วยเขามาเล่นงานข้าไม่เกรงใจกันบ้างเลยฮะ
ข้าน้อยไม่กล้าข้าน้อยไม่กล้า
ข้าน้อยไม่กล้าข้าน้อยไม่กล้า
อืมน่ารักกันมากขอให้ฟังคำสั่งข้าคนเดียวนะ
ครับตาเซินเหย่
รับท่านเสนเย
ทำไมเป็นแบบนี้
แดดร้อนเหลือเกินขืนตากแดดจัดอย่างเงี้ยก็เป็นหมูหันแน่เลยไม่ก็หมูหมูแดดเดียวนี่ท่านกูทำอะไรอยู่ขยายฝนตกจังเลยอย่ามัวแต่เล่นจะปูให้เราดูหน่อยเลยฮะ
เชิญเทพยดาฟ้าดินเทพอสุริบาจงฟังคำสั่งบัดดล สองมือ เหยียดสู่ฟ้า คำสั่งอาคม เทพอสุริบาทจงทำตามเฮ้ย ศิษย์กำลังทำพิธีขอฝนเทพไทยทั้งหลายเหล่าปรมาจารย์ทั้งสามพิภพโปรดช่วยเหลือศิษย์ให้สมปรารถนาด้วยเถิด เฮ้ย สายฟ้าฟาดฝนจงตกตามมา
เฮ้ย เดี๋ยวเทพสุนิบาตจะสมุทรต้องออกตกจะรีบไปไหนกันแล้วเนี่ยฮะ
เราว่าตาเซินเหย่ จะไปส่งฟ้า
เอาแล้วเจ้าล่ะ
ข้าต้องนำฝนไปส่งมอบให้เขาด้วยล่ะ
เอาเดี๋ยวช้าก่อนหากเจ้าทำตามคำสั่งเขามันผู้นั้นคือศัตรูของข้าซุนหงอคงนะ
เอ๊ะ ตาเซินเหย่เราทำตามหน้าที่ของเรานักพรตมารคนนี้สำเร็จวิชาเรียกฟ้าเรียกฝนเมื่อเขาทำพิธีถูกต้องหากเราไม่ทำตามมันก็เป็นความผิดใจจริงแล้วไม่ได้กล้าขัดใจท่าน
ข้าไม่สนใจแล้วมันจะเก่งสักแค่ไหนข้ามีหน้าที่อารักขาพระอาจารย์เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกกลับมาหากอาจารย์เป็นอะไรไปถามหน่อยใครจะรับผิดชอบหาถามหน่อยเด้
ว่าข้า
อย่าหยุด หากพวกเจ้าสามคนกล้ารับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นก็เชิญพวกเจ้าสามคนตามสบายเลย
อืมอะไรกันนี่ยุ่งกับฉัน
อีตาเซินอย่าเพิ่งโกรธเพราะเราจะคอยฟังแต่คำสั่งท่านเท่านั้น
อีตาเซินอย่าเพิ่งโกรธพวกเราจะคอยฟังแต่คำสั่งของท่านเท่านั้น
ดี พวกเจ้าอยู่นี่คอยฟังคำสั่งข้าเมื่อข้าเรียกเจ้า
เพราะเราจะคอยฟังคำสั่งท่าน
พวกเราจะคอยฟังคำสั่งท่าน
เฮ้ย
พวกเจ้าว่าไงไหนล่ะฝนอยู่ไหนฮะแล้วคุณว่าข้าเรียกได้ฝนไม่มีลมก็ไม่มาจะยืนเก๊กอยู่ทำไมกันล่ะลงมา ตามพวกเราแล้ว
ผู้จะแสดงหมดแล้ว ให้อาจารย์ข้าบ้าง
ท่านราชครู ปกติพิธีของท่านก็สำเร็จลุล่วงนี่นะ ทำไมคราวนี้ถึงไม่สำเร็จ
ฟาบาท เทพยดาฟ้าดินคงจะกริ้วโกรธจึงไม่ยอมทำตามคำสั่ง
พวกเขาต้องไม่โกรธหรอกแต่วิชาของเจ้ามันไม่ถึงมากกว่า ฟาบาท ให้อาจารย์ข้าทำพิธีดีกว่านะ
อืม
เออเออ
ด้วย
<laughs> น่าเลื่อมใสซะจริงๆเรียกฝนฝนมาเรียกฟ้าฟ้าก็มาการประลองวิชาคราวนี้พระถังซัมจั๋งเป็นผู้ชนะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพะยะค่ะ
เชิญทุกท่านพักผ่อนสักครู่ ข้าจะประทับตราหนังสือเดินทางให้
ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันไม่เรื่องกราบทูลพะยะค่ะ
ราชครูหูลี่มีอะไรลุกขึ้นพูดได้
ฝ่าบาท เราสามคนพี่น้อง มีผลงานมานับสิบปีช่วยฝนตกต้องตามฤดูกาลมาตลอดเวลา แต่ว่าคราวนี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อย ทำให้ทรงไว้ใจคนผิด และคิดจะปล่อยมารเหล่านี้ให้ออกไปก่อกรรมทำเข็ญสร้างความเดือดร้อนกับปวงประชาอีกหม่อมฉันไม่ยอมศิโรราบอย่างแน่พะยะค่ะฝ่าบาท
ข้าพูดออกไปแล้วพระถังซัมจั๋งเขาเป็นฝ่ายชนะนี่
ถังซัมจั๋งชนะคราวนี้เพราะความบังเอิญ เราต้องประลองกันอีกครั้งหนึ่ง
ราชครูกับพระถังซัมจั๋ง ต่างก็มีวิชาอาคมเทียบเท่ากันไม่มีใครเหนือกว่าใคร และถ้าราชครูจะประลองอะไรกับเขาอีกล่ะ
วิชาตาทิพย์พะยะค่ะ
ขอเดชะฝ่าบาท หีบได้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ
อืม พวกเจ้าออกไปได้
พะยะค่ะ
เออ เราจะใส่อะไรไว้ในหีบนั่นดี แล้วหีบใบที่